อยู่ตำบลห้วยขมิ้น อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แค่ หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะก็อยู่ติดกับทางหลวงหมายเลขสามนะคะ หรือว่าถนนสุวรรณศรนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เนื้อที่ เจ็ดสิบหก ตารางวานะคะ ก็จะเป็นบ้านสองชั้น พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรนะคะ มีสามห้องนอน มีสองห้องน้ำ มีสองที่จอดรถค่ะ ราคาขายนะคะ เจ้าของเปิดอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านบาทนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมด เจ้าของเป็นคนออกเองค่ะ เดี๋ยวพี่ซาร่านะคะ จะพามาดูชั้นสองของบ้านกันก่อนเลยนะคะ ชั้นสองของบ้านเนี่ยก็จะมีสามห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะคะ ก็สามารถเปิดประตูออกได้สองด้านนะคะ จากด้านนอกแล้วก็จากห้องนอนใหญ่นะคะ ตอนนี้เราก็เปิดห้องน้ำเข้าไปห้องนอนใหญ่กันค่ะ ซึ่งประตูก็จะเชื่อมกันนะคะ ห้องนี้ก็จะมีแอร์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งแอร์ตัวนี้เนี่ยก็แถมฟรีไปเลย พร้อมกับบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ มีผ้าม่านทั้งหลังเลย แบบที่เราเห็น กระเบื้องตรงนี้นะคะ อาจจะมีการเด้งขึ้นมานะคะ ตรงเนี้ยก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยยินดีจะ ที่จะซ่อมให้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับเจ้าของคนใหม่นะคะ เรามาเปิดผ้าม่านดูวิวรอบบ้านกันนะคะ ตอนนี้ก็มีมุ้งลวด มีเหล็กดัด มีผ้าม่านพร้อมแล้วนะคะ สำหรับห้องนอนใหญ่ก็มีประตูหรือว่ามีหน้าต่างถึงสี่บานด้วยกันนะคะ สามารถที่จะเปิดรับลม ได้อย่างสบายใจเลย แล้วก็แสง ถ้าเกิดว่าอยู่ในตอนกลางวันนะคะ เราสามารถเปิดได้เลย ก็ประหยัดไฟได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ มาเรามาเปิดดูกัน ประตูหน้าบ้าน อันนี้เป็นประตูระเบียงนะคะ ก็สามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านได้นะคะ วิวสวยมากๆเลย บ้านหลังนี้ ประตูริมระเบียงนะคะ อันนี้ก็จะมองเห็นด้านหน้าโครงการเลยเพื่อนบ้านก็อยู่กันสงบนะคะ เงียบเรียบร้อยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนถัดไปกันนะคะ ห้องนอนถัดไปก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ สองห้อง แต่ก็ไม่เล็กนะคะ สามารถที่จะวางเตียง ห้า ฟุตได้เลยค่ะ ห้องนอนถัดมานะคะ ก็ไซส์เนี่ย สองจุดห้า คูณ สาม เมตรนะคะ โดยประมาณ แล้วก็มีแอร์หนึ่งตัว มีผ้าม่านนะคะ สองด้าน สามารถมองเห็นข้างบ้าน แล้วก็หลังบ้านได้ ตรงนี้ก็สามารถมองเห็นวิวหลังบ้านได้เลยนะคะ สามารถเปิดหน้าต่างได้ ซึ่งห้องนี้ก็มีมุ้งลวด มีเหล็กดัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องนึง ซึ่งก็จะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนอนที่สามก็จะมีหน้าต่างเหมือนกัน สองบานนะคะ ก็ทุกห้องก็จะมีหน้าต่างหมดเลยนะคะ ก็เพิ่มความโปร่งความสบายนะคะ เวลาอยู่อาศัย ห้องนี้เนี่ยก็จะกว้างประมาณ สองจุดห้า เมตรคูณ สองจุดห้า เมตรนะคะ อาจจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ หรือถ้าทำเป็นห้องนอนเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ วางเตียง สาม ฟุต หรือว่า สาม ฟุตครึ่งเนี่ยก็สบายสบายเลย ห้องสองห้องที่อยู่ติดกันตรงนี้นะคะ อยู่ตรงราวบันไดตรงนี้เลย ที่เราเห็นกว้างพอประมาณนะคะ แต่ว่าแอร์เนี่ยก็จะมีสองห้องนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยก็แถมไปเลย แล้วก็มีมุ้งลวด มีผ้าม่าน มีเหล็กดัดทุกห้องนะคะ แล้วก็ทั้งหลังเลย ส่วนราวบันไดนะคะ ก็จะเป็นราวบันไดสแตนเลสนะคะ พื้นบันไดก็ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยี่สิบ ปีไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าปัญหาราวบันไดหรือว่าบันไดเนี่ยจะทรุดเหมือนบันไดไม้นะคะ ตรงห้องโถงตรงบันไดนะคะ ก็มีผ้าม่านนะคะ สามารถที่จะเปิดรับแสงรับลมได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะคะ ลงมาด้านล่าง เราก็จะไปพาไปดูห้องใต้บันไดกันก่อน ก็จะมีห้องเก็บของนะคะ ตรงใต้บันไดก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ ห้องนี้ก็ไว้เก็บของได้ หรือว่าสำหรับคนที่จะ create เป็นเคาน์เตอร์ หรือว่าเคาน์เตอร์บาร์นั่งตรงนี้ก็เหมาะนะคะ สามารถที่จะทุบฝาตรงนี้ออก แล้วก็ทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์นั่งเล่น หรือว่าเป็นมุมอ่านหนังสือได้ ห้องโถงก็กว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะ สามารถที่จะแบ่งสัดส่วนได้ แล้วก็หน้าต่างเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวพี่ซาร่าจะเปิดหน้าต่างให้ดูกันทุกบานเลย พอเราเป็นนักเปิดนะคะ นี่เลย เปิดแล้วก็จะโล่งนะคะ อากาศก็จะโปร่งสบายมากๆเลย ห้องนี้นะคะก็จะมีผ้าม่าน มีมุ้งลวด มีเหล็กดัดเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะโปร่งมากๆเลย สามารถแบ่งสัดส่วนเป็นห้องนั่งเล่น ห้องดูมุมดูทีวี ได้นะคะ สามารถแบ่งสัดส่วนได้เลยค่ะ เดินออกมานะคะ เราก็จะเจอกับห้องครัวนี่เลย ห้องครัวของเรานะคะ ก็จะมีมุ้งลวด มีเหล็กดัดพร้อมนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ มีเตาแก๊สแถมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดลิ้นชักกัน ก็มีเก๊ะนะคะสำหรับไว้เก็บของต่างๆ มีชั้นวางจานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย นี่เลยมีที่ดูดควันด้วยนะคะ ที่ดูดควันเนี่ยถ้ามันมีเนี่ย จะสามารถดูดอากาศหรือว่ามันจะไม่อบข้างในนะคะ ประตูครัวนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดออกไปห้องซักล้างด้านหลังได้นะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตรงชั้นล่างนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์เหมือนเดิม ก็จะเป็นชักโครกนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้า แบบนี้เลย แบบเห็นในภาพนะคะ อันนี้เราถ่ายจากสถานที่จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ระบบไฟในบ้านนะคะ ก็เบรกเกอร์เนี่ยก็จะแยกเป็นโซนๆนะคะ ซึ่งเบรกเกอร์เนี่ย จะแยกเป็นชั้นๆ เป็นชิ้นๆเลยนะคะ ซึ่งเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะได้มาตรฐานเลยค่ะ สามารถที่จะตัดไฟเป็นโซนๆได้เลย เดี๋ยวพี่ซาร่านะคะ ก็พามาดูหน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ เป็นลานจอดรถ ก็สามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาไปดูข้างบ้านนะคะ ก็สำหรับคนที่ยังมองหาบ้านนะคะ หรือว่ายังเช่าบ้านอยู่ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับครอบครัวเล็กๆ ถึงครอบครัวขนาดกลางนะคะ เนื้อที่เนี่ยก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เจ็ดสิบหก ตารางวา อ่า ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้า เราอาจจะจัดตกแต่งสวนใหม่ได้นะคะ ก็อาจจะปูหญ้าใหม่ แล้วก็ทำสวยๆ หรือว่าสามารถต่อเติมบ้านออกมา ก็ได้นะคะ ถือว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยทีเดียว เราไปดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่า ตรงด้านหลังนะคะ ก็จะมีต้นขนุน นี่เลยก็ปลูกตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะคะ มีต้นมะยม อ่า ต้นมะยมก็ถือว่าจะทำให้คนนิยมชมชอบนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะมีกำแพงกั้นนะคะ มีรั้วรอบขอบชิด ของเดิมก็จะเป็นลานซักล้างนะคะ ตรงนี้ นี่เลยจะมีประตูตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจ้าของนะคะ จะทำการแก้ไขให้ใหม่นะคะ ก่อนที่จะโอนกัน ก็สามารถที่จะคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ถ้าดูคลิปแล้วชอบเนี่ย ก็สามารถที่จะติดต่อคุณโตนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยได้ โทรได้เลย เดี๋ยวพี่ซาร่าจะขึ้นเบอร์ให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโซนด้านข้างนะคะ ก็กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ เมตรครึ่งเลย ก็สามารถที่จะวางโต๊ะหรือว่าแคมปิ้งปาร์ตี้กันได้นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือเยอะเลยทีเดียว หรือว่าจะวางเป็นเครื่องออกกำลังกายก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้า นี่เลยก็เดินมาตรงลานจอดรถที่เดิมนะคะ ตรงนี้ เป็นลานจอดรถจอดได้สองคัน อย่างที่แจ้งไป เดี๋ยวพี่ซาร่านะคะ ก็จะพาไปดูหน้าบ้านกันหน่อย อันนี้ก็จะเป็นถนนหน้าบ้านนะคะ ถนนในโครงการนี้นะคะ ก็ใหญ่มากๆเลย กว้างถึง สิบสอง เมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือจะเป็นบ้านหลังมุมนะคะ พื้นที่ใช้สอยจะเยอะมากๆ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ถ้ามีงานก็สามารถที่จะจอดรถได้อีกนะคะ รั้วบ้านก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ก็สูงกว่าพี่ซาร่านิดนึง แล้วก็เป็นเหล็กนะคะ เป็นเหล็กกันสนิมอย่างดีเลย น่าจะเป็นเหล็กกันวาไนท์นะคะ ที่ดูจากสายตานะคะ นี่เลย ถ้าเกิดมานะคะ ก็จะเจอป้ายขายบ้านแบบนี้เลย บ้านหลังมุมนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ สำหรับคนไหนที่เป็นพนักงานประจำนะคะ อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง หรือว่าอยากกู้ไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาหรือว่าส่งข้อมูลก่อนได้นะคะ เรามีดีลเลอร์กับธนาคารอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะส่งเข้ามาเช็คกันก่อนได้เลย ว่าเงินเดือนประมาณนี้สามารถกู้ได้เท่าไหร่ หรือว่าต้องมีคนกู้ร่วมไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ครั้วกันหน่อย ว่ารั้วนี้เป็นยังไงบ้างอ่าจากสภาพนะคะ ก็ยังลื่นดี ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดเลยนะคะ ประตูทางเข้าตรงรั้วเนี่ย ก็กว้างประมาณ แปด เมตรนะคะ พี่สาราว่าน่าจะถึงนะคะ นี่เลยเลื่อนให้ดูเลย เห็นไหมคะว่ายังเลื่อนง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นพี่ซาร่าก็อยากทาสีชมพูนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนสีใหม่ ปูกระเบื้องนะคะ ลานจอดรถเนี่ยก็ปูกระเบื้องเรียบร้อย ปูกระเบื้องอย่างดีด้านบนนะคะ ก็เป็นเมทัลชีตนะคะ ที่หุ้มฉนวนกันความร้อนแล้วนะคะ ก็เห็นไหมคะ มีสีเงินเงินเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ พี่ซาร่าขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะนะคะจะแนะนำสถานที่ใกล้เคียงนะคะ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่นะคะเผื่อใครจะแวะมาดูบ้าน แล้วก็อาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่อก็ได้นะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็จังหวัดสระบุรีนะคะ ก็มีน้ำตกหลายแห่งเลย ถ้าใครอยากไปน้ำตกนะคะ มีอุทยานแห่งชาติ น้ำตกสามลันนะคะ อุทยานแห่งชาติ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย สองน้ำตกนี้ก็เป็นน้ำตกดังๆของที่นี่เลยนะคะ หรืออาจจะแวะไปทำบุญนะคะ ตรงวัดพระพุทธบาท วัดพระพุทธฉายนะคะก็ได้ วัดสันติวิหารก็ไม่ไกลนะคะ หรือว่าวัดโคกมะตูมนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้เองค่ะ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็มี แล้วก็สถานที่สำคัญสำคัญนะคะ เช่น ตลาดหินกองนะคะ ก็อยู่ห่างจากตรงนี้เนี่ยแค่ สองจุดห้า กิโลนะคะ ตลาดโคกกระถิน ก็ห่างจากตรงนี้แค่ เก้าร้อย เมตรนะคะ สำนักงานที่ดินหนองแคนะคะ ก็อยู่ห่างจากตรงนี้แค่ สาม กิโลค่ะ ไปรษณีย์สาขาหินกองนะคะ อยู่ใกล้ๆเลย ห่างประมาณ สาม กิโลเหมือนกันนะคะ ที่ตรงนี้นะคะก็เป็นที่เขตชุมชนนะคะ เป็นเขตหมู่บ้าน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาติดต่อเจ้าของโดยตรง หรือว่าโทรเบอร์พี่ซาร่าก็ได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกสอง ห้าสี่เก้าเจ็ด นะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาหรือว่าสอบถามพูดคุยปัญหากันก่อนได้นะคะหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคุยกับเจ้าของได้เลยค่ะ เจ้าของคุยง่ายมากๆนะคะ หรือว่าถ้าสงสัยอะไรก็สามารถที่จะ inbox มาถามเราได้นะคะ หรือว่าสามารถที่จะคอมเมนต์ในช่อง YouTube ก็ได้นะคะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องพาดูที่ของเราด้วยค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังมุมนะคะ อย่างที่เราเห็นเลย ก็ถนนในหมู่บ้านนะคะ ก็กว้างถึง สิบสอง เมตรแล้วนะคะ แล้วก็จากที่พี่ซาร่าเนี่ยมาถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นชั่วโมงและก็สัมผัสได้นะคะ ถึงความสงบ ความน่ารักของคนในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าไม่มีรถมาจอดหน้าบ้านกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะจอดในบ้านกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมที่นี่ดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับที่จะเป็นที่อยู่อาศัย ก็ถ้าเกิดว่าเรามีบ้านสักหลังนึง อยากพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะสำหรับคนที่รักสงบบ้านหลังนี้ก็เหมาะมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนไหนนะคะที่กำลังหาบ้านที่จะเก็บเข้าพอร์ตนะคะ หรือว่าหาอสังหาริมทรัพย์ที่จะเก็บไว้เข้าพอร์ตนะคะ บ้านหลังนี้ก็เหมาะมากๆเลย เพราะว่าอยู่ในเขตชุมชนนะคะ สำหรับคนที่ทำงานหินกองหนองแค หรือว่าทำงานโรงงานแถวๆนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆนะคะ ที่จะซื้อเก็บไว้ หรือว่าซื้อมาพักก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่แถวนี้แล้ว ก็สามารถที่จะปล่อยเช่า หรือว่าขายต่อ ขายไม่ยากนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในเขตชุมชนเลย อยู่ในตัวเมืองหนองแคเลยนะคะ ออกไปหน้าหมู่บ้าน ก็จะเป็นถนนสุวรรณศร ซึ่งเป็นทางหลวงนะคะ หมายเลขสามนั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะ ประมาณสามกิโลเมตรเนี่ย ก็จะถึงถนนพหลโยธินนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีสถานีตำรวจหินกองนั่นเองนะคะ ถัดไปอีกนิดเดียวก็จะมีทางด่วนนะคะ ที่จะตัดผ่านถนนเส้นตรงนี้นะคะ ที่จะทะลุไปนครราชสีมาหรือว่าไปโคราชได้นะคะ ซึ่งที่ตรงนี้ก็อยู่ห่างทางด่วน ไม่ถึงสิบกิโลเมตรเลยทีเดียว ก็ถือว่าเหมาะมากๆนะคะ เป็นที่ดินหรือว่าเป็นบ้านที่มีอนาคตมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะโทรหาเจ้าของโดยตรงได้เลย ตอนนี้นะคะ พี่ซาร่าก็อยู่ตรงรั้วหน้าบ้านนะคะ ก็สำหรับคนไหนที่อยากดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็สามารถที่จะกดดูใต้ลิงก์ของคลิปนี้ไว้ใต้ลิงก์ของคลิปนี้ได้นะคะ พี่ซาร่าเนี่ยได้ลงภาพ สามร้อยหกสิบ องศาไว้ให้ทุกๆคนดูแล้วค่ะ แล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็อยากมีอสังหาเก็บไว้ อยากมีอสังหา หรือว่าอยากมีบ้านเนี่ยเก็บไว้เผื่อเวลากลับมานะคะ ก็จะได้พักอาศัยบ้านหลังนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศในหมู่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้านดีมากๆนะคะ ก็เหมาะนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถที่จะโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ โทรเบอร์เจ้าของโดยตรงเลยค่ะ ศูนย์แปดห้า นะคะ ห้าห้าแปด สองสองแปดสอง นะคะ เจ้าของบ้านนะคะ ชื่อคุณโตนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งหกเก้า นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นเลขมงคลนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านคนจีนเนี่ยถือว่าเป็นเลขมังกรนะคะ เพราะว่าขึ้นด้วยเก้าลงด้วยเก้านะคะ พี่ซาร่าก็ชอบนะคะ ก็ขอเชลฟี่กับบ้านนิดนึง ก่อนที่จะไปดูภาพมุมสูงในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ กันตรงถนนสุวรรณศรนะคะ หรือว่าทางหลวงหมายเลขสามซึ่งจะเป็นปากทางที่เข้าหมู่บ้านเลยนะคะ ถนนสุวรรณศรก็ถือว่าเป็นถนนสายหลัก ของ หนองแคเลยนะคะ ถือว่าเป็นถนนสายหลักเลย ซึ่งหมู่บ้านหรือว่าอสังหาที่ติดทางหลวงสายหลักเนี่ย ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ ราคาค่อนข้างจะสูง ราคาประเมิน ก็สามารถที่จะให้เราตรวจสอบให้ได้นะคะ ด้านขวาจอนะคะ ก็คือหมู่บ้านจรูญรัตน์นี่เองที่หลังคาแดงๆขวาจอนะคะ สังเกตได้ว่าที่นี่นะคะ ก็เป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นเขตชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับบ้านดีๆ แล้วก็อสังหาดีๆ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมโทรมานะคะ